ประเพณีส่งตายายนะครับ นี่ที่วัดช่องเผือก มากันเยอะอยู่ อะไรก็ วัดช่องเผือกนะครับ ก็จะมีกฐินนะครับ สามัคคีในวันที่ 20 นะครับ 20 ตุลา ก็มาร่วมกัน มาร่วมกันทำบุญได้
ที่จะกรวดน้ำนะครับ เตรียม แคบไม่ได้ เดี๋ยวเป็นหลวงดำลง
ได้ครับ มาสืบสานนะครับ ประเพณีไทยนะครับ ประเพณีพื้นบ้านนะครับ ในงานบุญส่งตายายนะครับ ก็ถ้าเป็นทางใต้นะครับ ลงไปทางสุราษฎร์นครนะครับ ก็จะเป็นประเพณีงานเดือน 10 นะครับ แต่อันนี้ก็คือจะเป็นประเพณีส่งตายายนะครับ แล้วก็มีส่งทางสายน้ำนะครับ แล้วก็หลายๆ พื้นที่นะครับ ก็จัดกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ มีการประกวดแพส่งตายายนะครับ ที่วัดเนินทองนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของวัดช่องเผือกนะครับ วัดแถวบ้าน สถานที่นะครับ จัดประกวดแพส่งตายายนะครับ ทางสายน้ำนะครับ ของวัดเนินทองนะครับ นี่ก็เป็นแม่น้ำท่าแซะนะครับ นี่นะ แพ คนกลับกันหมดแล้วนะ นี่เหลือเฝ้าแพอยู่สองคนนะครับ นี่เป็นแพที่ประกวดนะครับ พามาให้ดูกันนะ ทั้งหมดกี่แพก็
ทั้งหมดไปลอยไปนู่นห้าครับ หก เจ็ด แปด ทั้งหมดแปดแพครับ
แปดแพ
ครับผม
ตึงนี้แพที่เขาประกวดใช่ไหม
ครับ เหลือสามแพ
แพไหน แพไหนชนะเลิศนะ
แพที่หนึ่งเป็นนี่แหละครับ หลังนี้แหละครับ
ของ นี่ของหมู่ไหน
หมู่ 7 ครับ หมู่ 7
หมู่ 7 ในของหมู่ 1 ไง
หมู่ 1 หลังนี้แหละครับ
อ๋อ
หมู่ 6
อ๋อ ครับ นี่ก็เป็นแพ
หก ตำก็ได้หกแพ ตำไม่ทันเนอะ หกแพ ไปลอยไปห้าลูก
<laughs> พามาให้ดูช่วงที่คนเยอะๆ มาไม่ทันนะ พอดีติดอยู่อีกวัดหนึ่งนะครับ ก็เอามาให้ได้ดูบรรยากาศกันนะครับ ก็แม่น้ำนะ สวยมากนะครับ <laughs> เขากลับกันหมดแล้ว แต่เอามาให้ดูแพนะครับ ก็ตอนนี้ที่วัดเนินทองนะ ก็มีงานอยู่นะ ก็เป็นงานประจำปีนะ ของวัดเนินทอง ก็มีงานส่งตายายนะฮะ ช่วงกลางคืนก็มีมหรสพนะครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับ <laughs> สวัสดีครับ
สารปรับสภาพดินปฐพีห้าดาว ปรับปรุงบำรุงดิน ฟื้นฟูสภาพดิน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม